สุดตื่นเต้นเลยเว้ย หงส์คว้านักเตะใหม่ ได้ถูกใจเหลือเกิน จอห์นแอนเดอร์สันว่าที่กัปตันหงแดงคนใหม่ออกอาการตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับการซื้อนักเตะใหม่มาเสริมในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 โดยเฉพาะแข้งอย่างเจมส์มิลเลอร์ แดนนี่เอง อดัมบ็อกดาน โจโกเมส โรเบโต ฟอร์มิโน และเนธาเนียลคาย ซึ่งเรียกได้ว่าบรรดาแข้งเหล่านี้สามารถสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอลหงส์ได้อย่างแน่นอน รวมทั้งนักเตะเก่าในทีมอย่างแฮนเดอร์สันอีกด้วย โดยจอห์นแอนเดอร์สันได้ออกมากล่าวว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะสำหรับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ของทีม เพราะแต่ละคนที่ได้มาล้วนจะทำให้ทีมดีขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเราสามารถแสดงให้เห็นถึงการซื้อนักเตะที่เราต้องการอย่างแท้จริง และที่สำคัญพวกเขาล้วนเป็นนักเตะที่มีฝีมือฝีเท้ายอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมแน่ใจว่าเขาจะมาเติมเต็มความสมบูรณ์ภายในทีมได้อย่างแน่นอน ซึ่งทั้งนี้สโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลมีแผนตระเวนอุ่นเครื่องไปทั่วโลกก่อนศึกพรีเมียร์ลีก 2015-2016 จะเปิดฉากในวันที่ 8 สิงหานี้ Coreball เว็บไซต์ข่าวสารกีฬามากมายที่คุณต้องอ่าน กดไลค์กดแชร์ของท่านมีความหมาย พร้อมรับสิทธิประโยชน์มากมายจากเว็บไซต์ข่าวสารกีฬาของเราได้ทุกวัน